รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยรายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียงท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีช่องวัน๓1ร,ร่วมกับกสทชและกทพสร่วมด้วยพี่เจเอาซอร์ซิงส์เคทีดีเฮภูมิใจเสนอ ลายเวิรมนอนน้อยพจนภัยตอนที่หนึ่งกำเนิดน,นอนน้อยตื่นเต้นจังเลยรุออกมาเลยออกมาเลยน้องพี่น้องเล็กส จังเลยน้องพี่เดี๋ยวจะพาไปเล่นกล้ามอน,นาคตจะได้เป็นฟิตเนสเทรนเนอร์ไงตัวเหลืองอ๋อยเลยชื่อสันนี่ดีไหมจะพอ่อจะได้สดใสเหมือนแสงอาทิตย์ดีสิแสงอาทิตย์มีประโยชน์แสงอาทิตย์มีไว้ให้เหล่าต้นไม้สังเคราะห์แสงดีเลยสันนี่ต่อไปนี้ลูกชื่อสันนี่นะ ผู้ลูกรักอย่ากินเยอะขนาดนี้เลยลูกระวังจะปวดท้องเอานะหนูไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณแม่หนูมีความสุขกับการกินค่ะคุณพ่อเคยบอกว่าอะไรที่ทำให้มีความสุขก็ทำไปเธอไม่ใช่หรอคะ <c oughs> ถ้าเรากินอาหารมากจนเกินไปเราจะท้องใหญ่จนสุดท้ายก็จะปวดท้องและอาจจะป่วยได้นะหนูอยากไปโรงพยาบาลเหรอลูกไปฉีดยากับคุณลุงหมอหนอนใจดีหน่อยไหมล่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูไม่กินเยอะก็ได้ค่ะดีมากลูกโมโหเป็นอะไร,รอ่ะพี่บี ็ใหญ่จินนี่นอนตัวเล็กที่อยู่ตรงกิ่งไม้ข้างเรานาะสิบอกว่าฉันชอบนอนมิ้นที่อยู่บนกิ่งไม้ที่20แล้วเพื่อนคนอื่นๆก็รอพี่กันใหญ่เลยโมโหจะแย่แล้วเนี่ยแล้วพี่บิ๊กชอบนอนมิ้นเขาจริงหรือเปล่าไม่จริงหรอกใครจะไปชอบตัวเล็กนิดเดียวตาเาต็าโตสวยเสียงก็น่ารักยิ้มทีโลกสดใสแบบนั้นจะไม่ชอบหรอกนะบ้าบ้าบ้าเธอจะรอพี่คนหรืองไง ทำอะไรกันอยู่หรอครับซันนี่อยากคุยด้วยจังเลยพี่บิ๊กเขากำลังจะเป็นหนุ่มหลอแล้วล่ะลูกว้าวพี่บิ๊กกำลังจะเป็นหนุ่มแล้วเหรอ,อนเนี่ยเปล่าสักหน่อยถ้าโตเป็นหนุ่มแล้วต้องบินได้แบบพ่อกับแม่สิผมยังไม่เห็นจะมีปีกเลยเดี๋ยวก็มีแล้วล่ะลูกพ่อนี่ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วละเอาล่ะลูกรักทุกคนพ่อกับแม่มีอะไรจะบอก ถ้าพวกหนูโตเป็นวัยรุ่นพวกหนูจะมีปีกที่สวยงามแบบนี้นะวว้า <Wow! S 1> เราอยากจะให้ลูกๆบินไปเจอพ่อกับแม่ที่ยอดของต้นไม้ต้นนี้ที่นั่นอาจจะไกลามากแต่เมื่อไหร่ที่ลูกๆทุกคนเติบโตจนมีปีกแสนสวยยอดไม้ก็จะอยู่ใกล้แค่เอื้อมนี่เองจะได้เห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่สวยงามมากกว่าตอนที่เรามองจากกิ่งไม้ตรงนี้เป็นไหน มีใบไม้รสชาติอร่อยที่สุดอยู่บนยอดต้นไม้นั้นลูกๆจะได้มีเพื่อนๆมากมายให้ลูกๆได้เล่นด้วยและได้ผจญภัยอีกเยอะเลยนะเราเชื่อว่าลูกๆต้องรักที่นั่นแน่พ่อกับแม่จะไปรอบนยอดต้นไม้รอรับลูกๆไปยังที่บ้านแสนสวยแห่งใหม่ของเราสัญญากับพ่อแม่นะว่าพวกหนูจะเติบโตและไปเจอกับพ่อแม่ที่บนยอดต้นไม้ ดีมากดีมากลูก <c oughs> ครอบครัวคือจุดเริ่มต้นของชีวิตและความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด